สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะต่อจากตอนที่แล้วกระแสตอบรับจากเหล่าขุนนางก็จริงจังเกินคาดบ้างเล็งเห็นผลประโยชน์และกลับไปจ้างนักผจญภัยโดยหวังให้มาพิชิตเขาวงกตแห่งนี้ซึ่งนักผจญภัยผู้ได้รับการว่าจ้างเหล่านั้นไม่ได้ปล่อยตัวตามใจแต่กลับจัดแจงเตรียมพร้อมเป็นอย่างดีทั้งยังวางเป้าหมายก่อนกระทำการใดๆด้วยถึงจะนับว่าเป็นส่วนน้อยทว่าหลังจากนี้คนที่เตรียมความพร้อมคงมีมากขึ้นริมุรุก็กล่าวว่าที่ชั้นแรกมีจุดประชาสัมพันธ์อยู่หรือเราควรให้พวกเขาได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากตรงนั้นดีนะรามิลิสก็ถามว่าเรียนรู้แบบไหนหรอไม่ใช่แค่รามิลิสเท่านั้นคนอื่นๆก็เหมือนยังเข้าใจไม่กระจ่างเช่นกันริมุรุจึงอธิบายความคิดของตัวเองให้พวกเขาฟังฉันกำลังคิดว่าจะเป็นยังไงถ้าเราเตรียมสถานที่สำหรับฝึกฝนทดสอบเรื่องต่างๆให้พวกเขาเช่นการเรียนรู้เรื่องกับดักหรือซ้อมสู้กับอสูรแบบนี้น่าจะมีประโยชน์กว่าบอกใบ้เป็นไหนๆไม่ใช่หรอริมุรุอยากถือโอกาสเตรียมที่ออกกำลังกายสำหรับทหารหน้าใหม่ในเทมเพสซึ่งภาคหลังมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นด้วยเนื่องจากในวงกตไม่มีการตายด้วยอุบัติเหตุดังนั้นนี่อาจทำให้พวกริมุรุสามารถจัดการซ้อมรบได้อย่างดีทีเดียวหลังจากที่ริมุรุใคร่ครวญเรื่องต่างๆแล้วกล่าวมันออกมาก็มีบุคคลไม่คาดคิดคนหนึ่งเห็นดีเห็นงามกับความคิดของริมุรุเขาคนนั้นคือมาซายุคิถ้างั้นจัดอบรมระยะสั้นเกี่ยวกับการพิชิตเขาวงกตก็น่าจะดีนะครับมาซายุคิพูดอย่างเรียบเฉยริมุรุมองเขาพร้อมกับประหลาดใจจากนั้นมาซายุคิก็รีบพูดขึ้นมาว่าอ่ะผมไม่ควรแสดงความเห็นตามอำเภอใจใช่ไหมครับริมุรุก็ตอบว่าไม่หรอกไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะมาซายุคิก็กล่าวว่าถ้างั้นก็ค่อยยังชั่วพอดีประเด็นนี้มันน่าสนุกจนผมเผลอพูดออกไปนะครับเขาว่าแล้วยิ้มเจือนมาซายุคิปรับตัวได้ไวกว่าที่ริมุรุคิดดูท่าเขาค่อนข้างจะใจกล้าและน่าทนอยู่พอสมควรพอพูดถึงการอบรมระยะสั้นแล้วก็ต้องเอาพวกนักผจญภัยมารวมกันที่ห้องประชุมใหญ่สินะแถมยังต้องเจียดเวลามาอธิบายโครงสร้างของเขาวงกตด้วยแต่นั่นก็น่าจะมีประโยชน์ดีมาซายุคิก็พูดต่อว่าทำแบบ tutorial ที่อยู่ในเกมไงครับเวโดล่าก็พูดขึ้นมาว่าเป็นชื่อที่ฟังดูน่าอร่อยดีใช่ของกินหรือเปล่าพวกเวโดล่าต่างสนอกสนใจความคิดเห็นของมาซายุคิริมุรุนึกว่าเวโดล่าจะรู้จักแต่กลับไม่รู้หรอกหรือนี่โลกใบนี้แปลภาษาให้อย่างปราณีก็จริงทว่าหากทั้งสองฝ่ายขาดฐานความรู้ร่วมกันก็สื่อความหมายไม่ได้อยู่ดีถ้าเวโดล่าไม่รู้รามิลิสคงไม่รู้เช่นกันเพราะงั้นริมุรุกับมาซายุคิจึงช่วยกันอธิบายเกี่ยวกับ tutorial ให้พวกเขาฟังฉันคิดว่าน่าจะให้สัมผัสประสบการณ์จริงเหมือนพวกนักกีฬาน่ะริมุรุกล่าวอย่างที่คุณริมุรุว่าเราจำเป็นต้องให้พวกเขารับประสบการณ์หลายๆอย่างก่อนเข้าไปในเขาวงกตดังนั้นถ้าจัดรูปแบบภารกิจแล้วค่อยอธิบายความรู้เบื้องต้นก็น่าจะสื่อถึงนักผจญภัยทุกคนได้ไม่ยากมาซายุคิกล่าวเช่นนั้นต่อให้อธิบายยืดยาวไปพวกเขาก็คงไม่เข้าใจหรอกลำพังแค่เตรียมสถานที่ฝึกซ้อมให้สร้างประสบการณ์ได้อย่างอิสระคงมีเพียงพวกเอาจริงเอาจังเท่านั้นที่มาใช้บริการมาซายุคิคิดเช่นนั้น จึงต้องมีรูปแบบภารกิจต้องให้พวกเขาทำภารกิจง่ายๆเสียก่อนถึงจะออกใบอนุญาตให้เข้าเขาวงกตหลังจากศึกษาความรู้ขั้นต่ำแล้วเหล่านักผจญภัยน่าจะอยู่ในโหมดท้าทายต่อเขาวงกตมากขึ้นเวโดราและรามิลิสมีท่าทียอมรับเมื่อได้ฟังคำอธิบายของพวกริมุรุเวโดราก็กล่าวว่าฟังดูเข้าท่าดีนะข้าว่าไร้การตอบสนองมากเกินไปแบบตอนนี้มันน่าเบื่อเกินไปอยากให้จัดสถานที่ฝึกปฏิบัติแล้วเพิ่มความสามารถของพวกเขาในระดับหนึ่งเหมือนกันรามิลิสก็กล่าวต่อว่าข้าเห็นด้วยถ้ามิลิมเห็นเข้าต้องของขึ้นจนปอบพวกนั้นกระจุยทุกคนแง่แง่เวโดรากับรามิลิสสนับสนุนตามมาด้วยโยไมหลังจาก tutorial เสร็จลองให้พวกเขาลองใช้อาวุธกับอุปกรณ์ป้องกันที่มีสัญลักษณ์เทมเพลตดูดีไหมครับหรือจะเตรียมภารกิจระดับยากให้คนที่หมดหนทางพิชิตเขาวงกตก็ท่าทางน่าสนใจนะครับเขากล่าวสรุปพร้อมเสริมความคิดเห็นของตัวเองริมุรุคิดว่านั่นสินะพิมพ์ guidebook ด้วยก็ดีลองให้ใครสักคนที่เหมาะสมมาเขียนบทความดูจะได้แนะนำเมืองไปในตัวที่ประสิทธิภาพของผู้เข้าร่วมย่ำแย่เป็นเพราะความไม่คุ้นชินพวกริมุรุจึงตัดสินใจถ่ายทอดความรู้ขั้นพื้นฐานให้แก่พวกเขาถ้าไม่ทำเช่นนี้ตั้งแต่ชั้นที่ห้าสิบซึ่งระดับความยากทวีมากขึ้นคงจนปัญญาน่าจะเตรียมคอร์สสำหรับติวเข้มให้คนที่อยากมุ่งหน้าไปอย่างจริงจังด้วยแต่ก็นะตั้งแต่ชั้นห้าสิบลงไปซึ่งเป็นของจริงมีกำหนดการว่าจะมีผู้ท้าทายจากครูเซเดอร์ล่วงหน้าไปก่อนเอาเข้าจริงพวกริมุรุคงไม่อาจฝากความหวังไว้กับพวกนักผจญภัยได้ฉะนั้นคนที่น่าจะต่อกรกับรามิลิสและเวโดล่าจึงกลายเป็น Holy Knight ทั้งหมดทั้งมวลไปโดยปริยายริมุรุตัดสินใจแล้วว่าจะดัดแปลงชั้นหนึ่งให้เป็นสถานที่ฝึกซ้อมตามรูปแบบที่กล่าวมาและไม่ลืมเตรียมทางเข้าออกเฉพาะสำหรับทหารใหม่แยกกับผู้ท้าทายด้วยรามิลิสตกปากรับคำด้วยความยินดีหลังจากได้ข้อสรุปริมุรุก็ตั้งใจจะปิดประชุมแต่ว่าเออเดี๋ยวก่อนครับยังมีเรื่องอื่นที่ผมนึกออกมาซายุคิทำตาเป็นประกายก่อนกล่าวความเห็นของตนออกมาตอนนี้ที่พักแรมกับที่กินข้าวมีอยู่แค่ในเขตปลอดภัยแต่จัดเตรียมไว้ทุกชั้นไม่ดีกว่าหรอครับแถมไม่มีห้องน้ำแบบนี้ลำบากแย่เลยนะครับมิติต่างๆยังไงก็เชื่อมต่อกันอยู่แล้วผมว่าเอาบานประตูไปติดไว้แถวๆบันไดแต่ละชั้นดีกว่าไหมครับคนที่เสี่ยงเข้าไปโดยไม่พกถุงน่องก็มีถึงค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงแต่ต้องใช้แน่นอนนะครับริมุรุก็คิดว่าอะไรละนั่นหมอนี่เป็นอัจฉริยะหรือไงกันอย่างเรื่องห้องน้ำด้วยความที่ตัวริมุรุเองไม่จำเป็นต้องขับถ่ายของเสียออกมาจึงลืมใส่ใจไปซะสนิทริมุรุตกใจที่เขาออกความเห็นอันมีประโยชน์ได้มากกว่าที่คิดเมื่อเบนสายตาไปยังรามิลิสเธอก็พยักหน้าตอบอย่างขึงขังการที่สถานีรถไฟไม่มีกระดาษชำระทำให้ตู้ทิชชู่หยอดเหรียญซึ่งติดตั้งไว้ทำรายได้เป็นกอบเป็นกำนั่นเป็นอุบายอย่างหนึ่งถึงแม้จะขี้โกงแต่ข้อเท็จจริงที่ว่ามันได้ผลก็ยังเป็นความจริงอยู่ดีมาซายุคิดูถ้าจะมีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆริมุรุคิดเช่นนั้นจากนั้นก็กล่าวว่าถ้ามีความคิดเห็นอะไรอีกบอกฉันมาได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ ริมุรุยิ้มให้เขาแล้วพูดกระตุ้น ทันใดนั้นมาซายุคิก็เริ่มครุ่นคิดราวกับกำลังนึกถึงเกมซึ่งเขาคงจะเคยเล่นขึ้นมา นั่นสินะครับทำ save point ให้ใช้แค่ครั้งเดียวไม่ได้หรอครับ ผมเคยโชคดีผ่านไปถึงชั้นสิบแต่มาตอนนี้ไม่มีหลุมพรางแล้ว ก็คงต้องใช้เวลามากขึ้น นี่ไม่ใช่เกมสำหรับผู้ท้าทาย ผมคิดว่าการผูกมัดพวกเขากับเรื่องเวลาที่นานขึ้น เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ระดับความยากเพิ่มมากขึ้นครับ มาซายุคิกล่าวเช่นนั้น สิ่งที่มาซายุคิพูดฟังดูสมเหตุสมผลจริงๆ ในสภาพเช่นนี้ ต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะลงไปถึงชั้นสิบจากไอเดียเมื่อครู่ ชัดเจนแล้วว่าการได้อยู่ในเขาวงกตเป็นเวลานาน อาจเอามาขายได้ ริมุรุคิดว่าลองมาคิดที่ประเด็นนี้อีกครั้งดีกว่ามั้งอืม เด็กนี่พูดจาเข้าท่า ข้าก็คิดแบบนั้นอยู่เหมือนกัน มนุษย์น่ะช่างเปราะบาง เราเลยต้องใส่ใจพวกเขานิดนึง เวโดล่าสนับสนุนข้อเสนอของมาซายุคิเป็นคนแรก ถ้าเป็น save point แบบใช้แล้วทิ้ง ข้าก็พอทำให้ได้นะ แต่ว่านะ ให้พวกเขาพักในโรงแรมจะไม่กินกำไรมากกว่าหรอ ลามิลิสกล่าวเช่นนั้น การเตรียมไอเทมสามารถทำได้ แถมพอเกี่ยวพันกับเรื่องเงิน ลามิลิสกลับหัวแหลมขึ้นมา เธอแสดงความเห็นเป็นเรื่องเป็นราว จนริมุรุค่อนข้างประหลาดใจไม่หรอกครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปนะท่านลามิลิส กลับกัน จะให้ประเมินรายได้ตอนนี้เลยก็ยังไหว ถ้าไม่มีธุระอะไรพวกเขาคงพักที่โรงแรมกัน แต่คนที่ต้องออกไปรายงานตามกำหนดก็ยังมีอยู่ ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีคนที่อยากพกประกันติดตัวไว้สักชิ้น เพื่อเตรียมรับกับสถานการณ์ไม่คาดคิด พอรวมทั้งสองเข้าด้วยกัน ยอดขายของนกหวีดคืนถิ่นต้องพุ่งกระฉูดอย่างแน่นอนครับ โยไมกล่าวเช่นนั้น ถ้าทางโยไมจะเห็นความสำเร็จ เขาดูกระตือรือร้นกับการเปลี่ยนมันให้เป็นสินค้าโดยแท้ลองโดนพูดแบบนั้นใส่ ลามิลิสต้องนึกจุดที่ใช้งานออกบ้างล่ะ อีกอย่างถ้าเข้าไปอยู่ในเขาวงกตหลายวัน อาจทำให้พวกเขาพะวงเรื่องข้างนอกขึ้นมาก็เป็นได้ หลังจากนี้พวกที่ถูกขุนนางจ้าง ต้องมาเป็นพันธมิตรกับริมุรุ และอาจจะมีบทบาทในการประชาสัมพันธ์อีกด้วย มิหนำซ้ำ มาซายุคิก็กล่าวว่า กรณีผมน่ะ พวกพ้องช่วยจัดการให้สบายๆ แต่ข้างหน้า save point ชั้นที่สิบ ก็ยังมีอสูรเก่งกาจคอยคุ้มกันอยู่ดีไม่ใช่หรอครับ ผมว่าคงมีคนจำนวนไม่น้อยทีเดียว ที่อยากใช้ save point เสียก่อน จะเข้าไปท้าทายกับมัน ริมุรุพยักหน้ารับคำพูดของมาซายุคิ การเดียน ผู้พิทักษ์ชั้น ความคิดที่จะบันทึกข้อมูลก่อนปราบบอสสำหรับเกมเมอร์ถือเป็นเรื่องปกติ เพื่อรื้อฟื้นข้อมูลหลายชั่วโมง ที่กลายเป็นความทรงจำอันสูญเปล่าไป หลังจากโดนบอสตัวสุดท้ายเล่นงานโดยไม่รู้ตัวให้กลับมาอีกครั้ง อุบัติเหตุอันน่าเศร้าเช่นนั้น หากเป็นแค่เกมก็คงหัวเราะแล้วจบไป แต่ในชีวิตจริงนี่จะกลายเป็นเรื่องที่น่าเจ็บใจขนาดไหนกัน ริมุรุก็กล่าวว่า นั่นสินะ พอลองคิดดูแล้วพวกเราคงแล้งน้ำใจเกินไปหน่อย เมื่อริมุรุเห็นดีด้วย เวโดร่ากับลามิลิสเลยพากันพยักหน้าหงึกงัก และแล้วไม่ทันไร มาซายุคิก็เหมือนจะถูกแต่งตั้งให้เป็นทีมเดียวกันไปโดยปริยาย จากนั้นเขาก็ ผมว่าของจริงที่อยู่ตั้งแต่ชั้นห้าสิบลงไปน่ะไม่ต้องออมมือกับพวกเขาก็ได้แต่อย่างน้อยๆให้เหลือความง่ายในชั้นที่มีนักผจญภัยเก่งๆอยู่ไม่เยอะสักนิดก็ยังดีนะครับมาซายุคิกล่าวแสดงความเห็นโดยยกมุมมองด้านการจัดการออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบริมุรุคิดว่าความสามารถในการปรับตัวสูงนี่แหละคือเนื้อแท้ของมาซายุคิเอาเถอะริมุรุไม่มีข้อโต้แย้งอะไรทั้งนั้นริมุรุก็กล่าวว่าเอาล่ะงั้นเตรียมห้องพักไว้ที่หน้าบันไดแต่ละชั้นและหากจ่ายเงินก็สามารถออกไปที่มุมมุมหนึ่งของชั้นเก้าสิบห้าได้แล้วกันมุมนั้นมีที่พักแรมกับห้องอาหารเตรียมไว้ฉันไม่อยากให้ร้านสำหรับสมาชิกพิเศษของเอลต้องมาเปิดให้คนทั่วไปเข้าหรอกมาทำร้านสำหรับพวกนักผจญภัยกันดีกว่าคงไม่ต้องบอกนะว่าต้องเก็บค่าเข้าให้สมน้ำสมเนื้อหน่อยโยไมก็ตอบว่า <laughs> เข้าใจแล้วล่ะครับพอเป็นสถานที่ท่องเที่ยวย่อมมีค่าครองชีพสูงขึ้นเหมือนกับราคากาแฟกระป๋องบนยอดภูเขาไฟฟูจิที่แพงกว่าปกติหลายเท่าหากได้กินข้าวกล่องเนื้อย่างในที่แบบนั้นคงเยี่ยมสุดๆไม่นับเรื่องรสชาติส่วนราคาก็ถือว่าเอาเรื่องเลยทีเดียวเขาวงกตก็เช่นกันสถานที่ข้างในซึ่งสามารถเข้าไปใช้บริการได้ย่อมมีราคาค่อนข้างแพงกว่าเมืองด้านนอกดังนั้นแปลว่าประโยชน์ใช้สอยของเมืองชั้นเก้าสิบห้าจะเพิ่มมากขึ้นด้วยริมุรุก็ถามรามิลิสว่าเตรียม save point แบบใช้แล้วทิ้งได้จริงๆใช่ไหมรามิลิสก็ตอบว่าแน่ซะยิ่งกว่าแน่พลังค่าเหลือเฟืออยู่แล้วเจ้าค่ะเป็นไอเทมที่ชื่อลูกแก้วบันทึกเหตุการณ์น่ะสามารถทำให้ใช้แค่ครั้งเดียวได้นะริมุรุคิดว่าไอเทมที่รามิลิสสร้างขึ้นช่างเป็นสินค้าที่สะดวกสบายเหลือเกินไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของวงกตก็สามารถใช้ได้และการทำงานยังเหมือน save point อีกด้วยหากเสียชีวิตหลังจากเก็บข้อมูลไว้ในลูกแก้วบันทึกเหตุการณ์จะสามารถกลับไปยังจุดบันทึกไว้ได้กรณีที่พวกเขาออกไปนอกวงกตโดยใช้นกหวีดคืนถิ่นสถานที่ตอนกลับเข้ามาใหม่จะกลายเป็นจุดซึ่งจัดเก็บข้อมูลไว้ในลูกแก้วบันทึกเหตุการณ์นั่นเองไอเทมนี้ยังสามารถประยุกต์เข้ากับโครงสร้างภายในเขาวงกตที่ถูกดัดแปลงใหม่ได้ประมาณว่าถึงไม่ใช่จุดเดียวกันแต่มันจะส่งพวกเขาไปยังเขตปลอดภัยที่ใกล้ที่สุดแทนเพียงเท่านี้จุดที่เป็นปัญหาจึงถูกชำระออกไปและแผนปรับปรุงวงกตใหม่ก็ถูกหยิบยกขึ้นมาจากการแบ่งปันความคิดเห็นของทุกๆคนมีความเห็นดีๆออกมามากกว่าที่ริมุรุคิดชั้นที่หนึ่งจะเป็นที่สำหรับรวบรวมประกาศและสถานที่ฝึกซ้อมเพื่อสัมผัสประสบการณ์ล่วงหน้าโดยทำการแนะนำผู้เล่นในรูปแบบของภารกิจให้พวกเขาได้ศึกษาข้อมูลเบื้องต้นเสียก่อนส่วนจะใช้บริการหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนขืนบังคับไปคงไม่ได้ความไม่ว่าเรื่องอะไรความรับผิดชอบส่วนบุคคลก็เป็นสิ่งสำคัญและชั้นที่หนึ่งนี้ได้ถูกสร้างมาเพื่อไม่ให้มีการตายใดๆเกิดขึ้นอาจมีนักผจญภัยที่ก่อปัญหาอยู่บ้างฉะนั้นพอเกิดเรื่องทีไรเจ้าหน้าที่ก็เดือดร้อนทุกทีนอกจากนี้พวกริมุรุยังมีเจตนาอยากให้พวกเขาได้สัมผัสประสบการณ์ตายในชั้นนั้นด้วยเนื่องจากที่นั่นมีระบบฟื้นคืนชีพได้ในทันทีจึงน่าจะเหมาะแก่การเป็นสถานที่สำหรับเด็กๆส่วนผู้ที่มีระดับสูงทางพวกริมุรุจะจัดเตรียมห้องฝึกซ้อมต่อสู้กับอสูรหลากหลายประเภทไว้ให้ อสูรซึ่งถูกพันธนาการไว้จะสวมปลอกคอที่ทำให้มันฟื้นคืนชีพกลับมาได้อีกหลายๆครั้งจึงสามารถศึกษาวิธีการต่อสู้และขัดเกลาฝีมือตัวเองมากขึ้นทั้งยังเตรียมพื้นที่กว้างขวางและสร้างสถานที่ออกกำลังกายสำหรับทหารใหม่ของประเทศเทมเพสเป็นที่เรียบร้อยหากกักขังอสูรไว้หลายๆตนและจัดการรวมกลุ่มรบขนาดใหญ่ให้พวกเขาบ้างเป็นบางครั้งก็ดูน่าสนใจเหมือนกันของจริงจะเริ่มต้นตั้งแต่ชั้นสองขึ้นไปทว่ากับดักที่เกี่ยวข้องกับความตายจะถูกกำจัดทิ้งจนถึงชั้นสี่อสูรที่เดินไปมารอบๆมีแค่พวกระดับต่ำตั้งแต่ E ถึง F เท่านั้นในห้องมีแรงดีเพียงหนึ่งตนคอยเฝ้าอยู่ในกล่องสมบัติได้เตรียม low potion ยาฟื้นฟูระดับต่ำที่น่าจะมีประโยชน์แก่การพิชิตวงกตเอาไว้ส่วนไอเทมราคาแพงอย่างพวกยุทธภัณฑ์จะโผล่ขึ้นมานับแต่ชั้นห้าลงไปวงกตถูกปรับปรุงใหม่และเปลี่ยนลักษณะความยากง่ายออกมาในลักษณะนี้เพราะงั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้ความเร็วในการพิชิตวงกตคงจะเพิ่มขึ้นแม้แต่การพัฒนาเกมยังต้องทดสอบอย่างใกล้ชิดการเปิดวงกตโดยขาดการซ้อมเสียก่อนจึงดูท่าจะเป็นไปได้ยากแล้วนะริมุรุก็พูดขึ้นมาว่าถ้างั้นวาระการประชุมคงมีเท่านี้สินะใครมีความเห็นอะไรอย่างอื่นอีกไหมริมุรุพอใจกับการประชุมพลางโยนคำถามเผื่อไว้ก่อนทุกคนแสดงความคิดเห็นร่วมกันแล้วประเด็นในวันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละนะผมพูดได้ไหมครับคนที่พูดขึ้นมาคือโยไมริมุรุก็กล่าวว่าอ้าวมีอะไรจะเสนออีกเหรอโยไมก็ตอบว่าครับที่จริงมันมีประเด็นเกี่ยวกับการบริหารเขาวงกตนะครับไม่ใช่เนื้อหาภายในวงกตแต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการโฆษณาหรือการเก็บค่าบริการสินะริมุรุก็ติดใจเรื่องนั้นอยู่เหมือนกันเพิ่งผ่านไปแค่สามวันผลกำไรคงยังไม่กระเตื้องเท่าไหร่ลามิลิสเองก็น่าจะได้กินเงินถึงมองไปยังโยไมด้วยดวงตาเป็นประกายเธอดูเป็นผู้สามัญธรรมดาเกินไปจนให้ความรู้สึกน่าขันถึงท่านจะคาดหวังอย่างนั้นก็เถอะแต่เราเพิ่งจะได้ทุนคืนกลับมาเองครับส่วนรายงานของผมเกี่ยวกับการโฆษณาต่างหากล่ะครับโยไมชี้แจงให้ลามิลิสฟังแล้วยิ้มแห้งๆจากนั้นจึงค่อยอธิบายผลการรายงานอีกครั้งเพื่อดึงดูดความสนใจจากขุนนางทุกหนทุกแห่งผมเลยลองคำนวณจำนวนเงินรางวัลเอาไว้สักหนึ่งร้อยเหรียญทองดีไหมครับเราจะจ่ายเป็นเหรียญทองดาราหนึ่งเหรียญโยไมดำเนินการโดยคำนึงถึงความรู้สึกของริมุรุด้วยสินะริมุรุได้เรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งก่อนจึงคิดอยากจะกำจัดเหรียญทองดาราโดยเร็วถึงขั้นนั้นถ้าเกิดเป็นเหรียญทองหนึ่งร้อยเหรียญจากความรู้สึกของริมุรุมันก็ประมาณสิบล้านเยนละมั้งสำหรับชาวบ้านมันถือเป็นเงินก้อนโตอยู่หรอกแต่ถ้าจะทำให้พวกขุนนางเศรษฐีขยับเขยื้อนได้เงินเท่านี้น่าจะน้อยเกินไปถึงจะมีหินผนึกเวทกับ rare drop ในกล่องสมบัติด้วยแต่ริมุรุว่าแค่นั้นมันยังไม่คุ้มพอหรอกโยไมแสยยิ้มให้กับข้อสงสัยของริมุรุจากคำอธิบายของโยไมเขาได้เตรียมรางวัลไว้ทุกครั้งที่มีการปราบบอส monster แต่ละตัวด้วยชั้นสิบคือ Black Spider แมงมุมยักษ์ความยากอยู่ที่ rank B กลุ่มแรกที่ล้มมันสำเร็จจะได้รับสามเหรียญทอง ชั้น ยี่สิบ คืออีวิลมูคาเดะตะขาบยักษ์ rank B บวก มันจะปล่อยลมหายใจอัมพาตซึ่งมีพลังรุนแรงออกมาเป็นบริเวณกว้าง ถือว่าเป็นอสูรที่ค่อนข้างแข็งแกร่งทีเดียว ห้ากลุ่มแรกที่ปราบมันสำเร็จจะได้รับเหรียญทองห้าเหรียญ ชั้น สามสิบ คือโอเกอร์ลอด ราชายักษ์ข้าง rank B บวก พร้อมเหล่าสมุนห้าตน พวกมันคืออสูรหยาบช้าที่เคลื่อนไหวตามสัญชาตญาณ ต่างจากพวกเบนิมารุ กล้ามเนื้อมีกำลังมหาศาล สอดผสานกับกลยุทธ์อันช่ำชอง เนื่องจากเป็นการต่อสู้แบบกลุ่ม ดังนั้นหากไม่เข้าไปปะทะเป็นทีม ต้องสาหัสอย่างแน่นอน รางวัลคือเหรียญทองสิบเหรียญ จำกัดแค่ห้ากลุ่มแรกอีกเช่นเคย และหลังจากนี้เป็นต้นไป การต่อสู้จะโหดขึ้นอย่างเต็มตัว Tempest Serpent rank A ลบถูกจัดให้ประจำอยู่ในชั้นที่ สี่สิบ ตามกำหนด มันมี skill ลมหายใจพิษหมอกที่ครอบครองเขตการโจมตีอันทรงพลัง ทำให้ปาร์ตี้ที่ไม่อ่อนช้อยย่อยยับในชั่วพริบตาเดียว พูดตามตรงก็คือมันยากระดับที่นักผจญภัย rank A อย่างไกล จะสามารถปราบอสูรตนนี้ได้เพียงลำพัง รางวัลคือเหรียญทอง ยี่สิบ เหรียญ แม้จะจำกัดแค่ สาม กลุ่มแรก แต่คงไม่มีผู้โจมตีคนไหนโผล่มาได้ง่ายดายแบบนั้น การเดียนชั้น ห้าสิบ คือโกซุรุและเมซุรุคอยสับเปลี่ยนกัน พวกเขาวิวัฒนาการเป็นมนุษย์มารที่อยู่เหนือกว่า rank A ดังนั้นคนที่สามารถโค่นล้มพวกเขาได้ จึงน่าจะมีจำกัด หากสามารถฝ่าไปจนถึงชั้น ห้าสิบ จะได้รับเหรียญทอง หนึ่งร้อย เหรียญเป็นรางวัล จำนวนเงินพุ่งสูงขึ้นในคราวเดียวก็จริง แต่คิดจากระดับความยากแล้ว ย่อมเป็นเรื่องธรรมดาละนะ ริมุรุก็กล่าวว่า อย่างนี้นี่เอง แบ่งสรรปันส่วนซะดีเชียวนะ ในเมื่อเราหวังผลตอบรับจากการโฆษณาได้แบบนี้ ก็แปลว่ามันจะกระตุ้นความอยากแข่งขัน ในตัวพวกขุนนางได้ด้วยสินะ โยไมก็ตอบว่าตามนั้นเลยครับ การประกาศผู้ชนะการโจมตีในแต่ละเดือน คงจะทำให้ใจที่อยากแข่งขันในตัวทุกคนพุ่งสูงขึ้น รางวัลก็จำกัดให้แค่ครั้งแรก ไม่มีการได้ซ้ำหลายๆ ครั้งในคนเดียว ดังนั้นเราจึงสามารถควบคุมการแข่งขันที่มากเกินไปได้อีกด้วย เข้าใจแล้วล่ะ ถ้าจำกัดแค่ครั้งแรก ต่อให้หมกมุ่นกับบอส เพราะหวังเอารางวัลไปก็ไม่มีความหมาย จะได้ป้องกันการผูกขาดเงินรางวัลในช่วงต้นเดือน ไว้กับคนคนเดียวด้วย ส่วนเงินรางวัลก็สามารถบวกเพิ่มเป็นค่าใช้จ่ายตายตัว เพราะมีการจำกัดจำนวนคนตามลำดับทุกเดือน สามารถปลุกเร้าจิตใจที่หวังตกเงินรางวัล และจิตวิญญาณการแข่งขันได้ด้วยเงินเพียงเล็กน้อย เมื่อมองจากผลกำไรไม่สะเทือนกระเป๋าสตางค์อีกต่างหาก ช่างเป็นกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมเสียนี่กระไร ริมุรุคิดเช่นนั้น กว่าจะมีคนฝ่าไปถึงชั้น ห้าสิบ คงอีกสักระยะหนึ่ง เงินที่ต้องจ่ายก็คงอยู่อยู่แค่ขั้นต่ำสุด โยไมก็กล่าวว่า ถ้ายังไงผมต้องขอแรงท่านมาซายุคิ ช่วยฝ่าไปถึงชั้น ห้าสิบ ด้วยนะครับ จะได้เป็นการโฆษณาอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยพลังของท่านมาซายุคิ ปัญหาที่เหลือก็มีแค่เรื่องของเวลาเท่านั้นสินะครับ ริมุรุก็คิดว่าสมกับเป็นโยไมชายหนุ่มจัดการได้อย่างอยู่หมัด ท่าทางเขาจะขัดเกลาแผนการมาเป็นอย่างดี ปล่อยให้ทำต่อไปแบบนี้ก็แล้วกัน ริมุรุก็กล่าวว่า ฟังดูเป็นข้อเสนอที่ดีนะ นอกจากจะเพิ่มชื่อเสียงให้มาซายุคิแล้ว ยังได้โฆษณาดันเจี้ยนไปในตัวด้วย อาศัยจังหวะที่การพิชิตวงกตเริ่มชะงัก แล้วค่อยดำเนินการตามแผนแล้วกัน โยไมก็ตอบว่า ผมก็คิดเช่นนั้นครับ สมกับเป็นท่านริมุรุจริงๆ ริมุรุประสานเสียงหัวเราะชอบใจไปพร้อมกับโยไม เออในความเห็นของผมมาซายูคิคุงทำเหมือนจะพูดอะไรสักอย่างแต่ริมุรุแกล้งทำทีเป็นไม่ได้ยินและก็ขอจบตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ